สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนทำแบบทดสอบการอ่าน การอ่านออกเสียง ปี 2563 ค่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ข้อสอบการอ่านออกเสียง หรือข้อสอบ RT ปี 2563 มีด้วยกันทั้งหมด 2 ตอน ตอนที่ 1 การอ่านคำ ตอนที่ 2 การอ่านข้อความ ตอนที่ 1 การอ่านคำ ข้อที่ 1 ถึง 20 ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่กำหนดให้ ข้อ 1 เทวดา ข้อ 2 เลขที่ 3 กระดาษ 4 คนเดียว 5 อย่างนี้ 6 แข็งแรง 7 เจ้าหญิง 8 ชั่วโมง 9 นิยาย 10 เสาเอก 11 ทั้งหมด 12 ช็อกโกแลต 13 หัวใจ 14 เพื่อนบ้าน 15 ข้อมูล 16 ผู้วิเศษ 17 วงกลม 18 ผัดกระเพรา 19 เหมือนกัน 20 ขนมจีน ตอนที่ 2 การอ่านข้อความ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงเป็นประโยคให้ถูกต้อง คุณพ่อของฉันชอบดูรายการข่าวทางโทรทัศน์เป็นประจำ จึงทำให้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับการเกิดโรคระบาด ที่เป็นเหตุให้ ผู้คนเจ็บป่วยล้มตายจำนวนมาก คุณหมอประกาศแจ้งเตือนประชาชน ทุกกลุ่มอาชีพเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของร่างกายและของใช้ ก่อนรับประทานอาหาร หยิบจับขนมน้ำดื่มทุกครั้ง จะต้องทำให้มือสะอาด ด้วยสบู่หรือครีมล้างมือ โดยไม่ใช้ สิ่งของต่างๆ ร่วมกับผู้อื่นเด็ดขาด อีกทั้งไม่ควรคลุกคลีอยู่ใกล้ชิดกับคนไข้ เพราะอาจติดโรคจากพวกเขาเหล่านั้นได้ ขอบคุณทุกการติดตาม และพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย